ท่านผู้ชมคะ Smart Energy บินโดรนสำรวจน้ำรอบๆสวนป่าสร้อยฟ้าที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี น้ำเต็มทุกบ่อค่ะ และบินสำรวจความเสียหายที่สวนป่ามีน้ำท่วมขัง ไม้ป่าทั้งแปลงถูกน้ำท่วมขังมาครึ่งเดือนแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้ Smart Energy พามาที่สวนป่าสร้อยฟ้าที่ตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ Smart Energy มาปลูกป่าที่นี่ไว้นะคะปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเมื่อ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ปรากฏว่าปีนี้นะคะหน้าฝนฝนตกหนักมากพายุเข้านะคะสวนป่า เจ็ดสิบ ไร่ค่ะน้ำท่วมอย่างทั่วถึงเลยนะคะทั้งป่าไผ่นะคะที่กำลังปลูกตรงนี้รวมถึงแปลงวันแม่แปลงวันพ่อนะคะ เราต้องแก้ปัญหาค่ะ สูบน้ำออกค่ะพอสูบออกตอนกลางวัน กลางคืนฝนตกอีกเช้ามาก็ต้องสูบต่อนะคะสูบสู้ค่ะเพราะว่าถ้าไม้ป่าแช่น้ำนานๆนะคะก็คงจะไม่รอดค่ะพื้นที่บางส่วนที่มันเป็นแอ่งต่ำๆแบบนี้นะคะน้ำก็จะท่วมแล้วก็ขังอยู่นานๆก็กลัวต้นไม้จะตายค่ะ สุดท้ายต้องขุดคลองไส้ไก่นะคะตลอดรอบที่เลยนะคะแล้วก็สูบน้ำไปลงคลองไส้ไก่ ท่านผู้ชมคะที่ตำบลทะเลบกปกติแล้วในหน้าฝนแต่ละปีนั้นแทบจะไม่มีฝนตกเลยนะคะดังนั้นการปลูกป่าของเรานะคะก็เลยต้องปลูกให้เป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะเก็บน้ำไว้ เราให้น้ำเป็นระบบน้ำหยดค่ะแปดลิตรต่อชั่วโมงทุกวัน ขุดเป็นแอ่งกระทะไว้ให้เก็บน้ำพอเวลาฝนมาหนักๆแบบนี้นะคะก็เลยกลายเป็นแอ่งกระทะท่วมทุกต้นเลยทีเดียวค่ะ พี่ทีพที่นี่ฟ้าฝนมันเป็นยังไงบ้างอะ
ปกติไม่เคยตกเลย ตกน้อยมากครับมีเนี่ยสิบกว่าปีแล้ว มีปีนี้เยอะ
เวลาเราปลูกต้นไม้เราก็ปลูกเป็นแอ่งกระทะ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยมีแอ่งกระทะโอ้โหลง สี่พัน แอ่ง ทุกต้นมีแต่น้ำพี่ทีพนี่คือช่วยสูบน้ำมาเราสูบกันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ครึ่งเดือนกว่าแล้วนะ
โอ้ครึ่งเดือนกว่าแล้วนะคะ
เช้าสูบเย็นก็ลง <laughs> เช้าสูบเย็นก็ลงเนี่ย
เช้าสูบพอเย็นๆฝนมาอีก
มันมาอีก
แล้วที่มันท่วมขังอยู่ในแปลงพวกนี้พี่ทิพย์เอาน้ำออกจากแปลงสวนป่าสร้อยฟ้ายังไงอะ
เฉาะเฉาะลงมา
เฉาะร่องให้น้ำไหลออกมา
เฉาะมาก็มาที่มาที่สูบเนี่ยแหละ
คือเฉาะมารวมกันแล้วก็สูบออกไปคลองไส้ไก่
ครับ
คงจะสูบกันอีกทั้งเดือนตุลาคมนี้ ท่านผู้ชมครับแปลงตรงนี้เนี่ยเป็นป่าไผ่เนี่ยคือเป็นจุดที่ลุ่มที่สุดตรงนี้เราปลูกไผ่มา แปลงนี้น่าจะสักสี่เดือนแล้ว สำหรับพื้นที่ลุ่มๆตรงป่าไผ่นี้นะคะเดี๋ยวพอเวลาน้ำแห้งแล้วเนี่ยเราจะแก้ปัญหาที่ลุ่มนะคะด้วยการขุดเป็นสระเป็นบ่อใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อให้เป็นสระน้ำในสวนป่าไผ่นะคะได้ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามแล้วก็เป็นแหล่งกักเก็บน้ำป้องกันน้ำท่วมในปีต่อๆไปด้วยเผื่อว่าปีหน้าน้ำฝนจะมาเยอะอีกค่ะ ท่านผู้ชมคะพยายามสูบน้ำออกจากแปลงนะคะแต่ว่าตรงที่ลุ่มๆ เดินไปตรงไหนก็มีแต่น้ำครึ่งหน้าแข้งนะคะนี่เราสูบกันมาครึ่งเดือนแล้วนะคะยางนาปลูกเมื่อวันพ่อค่ะ ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะแช่น้ำอยู่ครึ่งเดือนแล้วมีคนบอกว่าวิธีการช่วยชีวิตต้นไม้ที่ถูกแช่น้ำนะคือว่าต้องพยายามสูบน้ำออกนะให้น้ำมีการไหลเวียนที่สำคัญอย่าไปเหยียบโคนต้นไม้นะคะเพราะว่าจะไปย่ำรากเขาทำให้รากเสียหายได้นะคะ ท่านผู้ชมคะเราอยู่กันที่แปลงวันแม่ค่ะซึ่งเริ่มคิกออฟปลูกนะคะเมื่อ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะเป็นการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดินนะคะแปลงวันแม่นะคะเริ่มแรกเลยเนี่ยเราลงต้นพยูงนะคะวันนี้ผ่านไป สิบสี่ เดือนเนี่ย สูงประมาณ เกือบเกือบห้าเมตรแล้ว โตงามมากเลยนะคะดีใจค่ะแต่ที่เราบอกว่าเราปลูกเป็นแอ่งกระทะเพราะว่าที่นี่แล้งมาตลอดเราต้องการเก็บน้ำไว้จึงปลูกเป็นแอ่งกระทะนี่ค่ะวันนี้พอเจอฝนหนักแบบนี้ น้ำขังแบบนี้ทุกต้นทุกหลุมนะคะทั้งสวนป่านี้ประมาณ สี่พัน ต้นก็เป็นแบบนี้เราก็ต้องมีการ วิทน้ำนะคะออกจากหลุมแต่ละหลุมเราพยายามนะคะขุดเป็นร่องเล็กๆนะคะเพื่อที่จะพาน้ำออกจากต้นไม้พาน้ำออกจากแปลงวันแม่นะคะลงไปสู่คลองไส้ไก่ที่ขุดขึ้นมาใหม่เป็นจุดรวมน้ำจากนั้นก็มีการสูบน้ำออกจากคลองไส้ไก่นะคะไปยังสระหลวงค่ะหวังว่าต้นไม้ทุกๆต้นนะคะ จะรอดจะผ่านหน้าฝนปีนี้ไปด้วยกันค่ะ ท่านผู้ชมคะที่สวนป่าสร้อยฟ้านะคะพื้นที่เจ็ดสิบไร่ตรงนี้ต้องบอกว่ามันโล่งนะคะแล้วก็ลมแรงมากค่ะเราก็กลัวว่าไม้ป่าที่ปลูกไว้อย่างพยูงนั้นจะต้นจะฉีกจะขาดนะคะเราก็เลยนำไผ่ซางหม่นค่ะมาปลูกขนานกับต้นพยูงนะคะเพื่อที่จะเป็นกำแพงกันลมค่ะ วันนี้ไผ่โซนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นกำแพงลมนะคะให้กับต้นไม้ในโซนฝั่งนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะต้นกล้วยที่ปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับไม้ป่านะคะประกบกับต้นพยุงต้นต่อต้นเลย ได้ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้ร่มเงาให้ความชุ่มชื้นนะคะและวันนี้ให้ผลผลิตแล้วค่ะกล้วยนี่งามมากๆทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมคะในเดือนตุลาคมนี้นะคะพายุยังมาอีกหลายลูกนะคะยังเป็นฤดูกาลหน้าฝนอยู่นะคะก็บอกต้นไม้ทุกๆต้นไว้แล้วนะคะว่าเราจะสูบน้ำสู้นะคะเพื่อที่จะให้ไม่ท่วมขังนานๆเพื่อที่จะให้ต้นไม้นั้นรอดทุกต้นนะคะและเธอทุกๆต้นก็ต้องอดทนด้วยนะคะที่จะรอดไปด้วยกันค่ะและต้นไม้ที่สวนป่าสร้อยฟ้านะคะก็จะช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับโลกใบนี้ค่ะและทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะและทาง YouTube ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันสร้อยฟ้าสวัสดีค่ะ